สวัสดีครับจีโอชื่อจีโอครับ ตอนนี้จีโอเป็น นักข่าวเยาวชนพลังดี ตอนนี้จีโออยู่ที่โรงเรียนสตรีวัดระฆังครับ รู้ไหมว่าโรงเรียนสตรีวัดระฆังมีส่วนร่วม ที่สำคัญมาก เกี่ยวกับขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้เลยครับ นั่นก็คือการร้อยพวงมาลัยให้เรือพระที่นั่งครับ โดยขบวนเรือครั้งนี้มีเรือพระที่นั่งทั้งหมดสี่ลำ คือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า พวงมาลัยเรือพระที่นั่งมีสองส่วน คือ มาลัยคอเรือพระที่นั่ง และอุบไทยระย้าทรงเครื่อง ขณะนี้ คณะครูและพี่ๆนักเรียน ได้เตรียมความพร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์ และฝึกฝนจนชำนาญ ไปชมกันครับว่าจะมีความละเอียดละออสวยงามขนาดไหน แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือโครงดาวเป็นโครงดาวหกแฉกทำมาจากเหล็กค่ะ แล้วเอามาเชื่อมกัน แล้วก็จะพันด้วยผ้าสองชั้นค่ะลายแบบนี้ค่ะ เรียกว่าสี่ก้านสี่ดอกก็คือหัวชนหัวหางชนหางค่ะ
ดอกไม้นี้เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าดอกข่าค่ะ เป็นส่วนของอุบะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ เป็นเจ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะนำมาพับ แล้วก็เอามาทำเป็นช่อของดอกข่าค่ะ ข้างในก็จะมีสองกลีบ ข้างนอกก็จะเป็นสามกลีบค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำทัดหูครับ อันนี้คือไว้เป็นฐาน ถ้าหากว่าเป็นดอกไม้สดเราก็อาจจะใช้ พวกใบตองมาเป็นฐาน ดอกไม้ส่วนใหญ่ถ้าเขาจะนิยมกลีบกุหลาบมอญ หรือไม่ก็ใบไม้มาตัด ให้เป็นลักษณะเรียวๆหน่อยแล้วก็พับ แล้วก็เย็บเราแปลงมาเป็นดอกไม้แห้งเราก็ใช้ริบบิ้น ชั้นล่างสุดจะมีสิบแปดกลีบ พอชั้นที่สองเนี่ยก็จะเท่ากันแต่ว่าเราจะทำให้สับหว่างกัน นะพอชั้นที่สามนี่จะเป็นเก้ากลีบ ก็ทำให้สับหว่างกับชั้นที่สอง ชั้นที่สี่ชั้นสุดบนสุดนี่ก็เก้ากลีบเหมือนกันก็ทำให้สับหว่างกัน มีดอกไม้เล็กๆมาติด เพื่อปิดบังความไม่เรียบร้อยเพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้น
ทั้งหมดนี้ก็มีห้าสิบสี่กลีบนะ และนี่คือ งานที่สำคัญมากสำหรับโรงเรียนสตรีวัดระฆังครับ กว่าจะได้เป็นพวงมาลัยเรือพระที่นั่ง ต้องพิถีพิถันมากเลย สำหรับวันนี้จีโอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ